สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เอาใหม่
มองกล้องด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์แหม่มอีซูซุนะคะ อยู่สาขาสวรรคโลกค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำ ค่ะวันนี้แหม่มจะมาแนะนำแคป S นะคะ โอ้ย เอาใหม่ ไปไหน เอาใหม่
1.9 S
เออ เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ
S
เดี๋ยวพึ่งนะ แหม่มจะมาแนะนำ แหม่มจะมาแนะนำ Isuzu 1.9 S รุ่นขายดีคันนี้นะคะ
ได้ละได้ละได้ละ
ใช่ไหม
ได้ละ
ไม่สคริปต์หรอก อย่างนี้ใครเขาไม่ต้องสคริปต์หรอก
เอา
ไม่ต้องใช้สคริปต์กูยังไม่ต้องใช้เลย อยากจะพูดเองแล้วเนี่ย
เบลอ Isuzu X Pro โปรแรงจอง สำหรับเดือนนี้นะคะ Isuzu X Pro โปรแรงจองเลยนะคะแหม่มขอแนะนำให้ลูกค้านะคะ โอ๊ย
Okay.
เอาตรงไหนเริ่มตรงไหนแล้ว